ใหญ่บ้านฟินแลนด์
แม่นแล้ว
สคริปต์ไม่อุ๋งอิง
อืม
โชว์ไม่
โชว์ใหม่
ตอนนี้ครูกำลังเตรียมกันแตกเซลเซลอยู่วงสาวหน่อย
แมนเครื่องเสียงเสียนนท์ก็ซื้อมาใหม่ เพราะว่าอันเก่าเขายึดไปแล้วไม่จ่ายเขา
โอ๊ย <chuckles>
เปลี่ยนเปลี่ยนคู่ปีติ ครับ
<laughs> เอ้าเพื่อเป็นการเพื่อเสียเวลานู่นนี่
ครับ
ก่อนสิไปหนามาหลังก่อนสิทำการแสดง
ครับ
เฮาก็ต้องเอิญผู้รักผู้ใหญ่มากล่าวเปิดงานเพื่อวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้พี่น้องครับเพื่อเป็นการเพื่อเสียเวลาเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับ
ครับ เมนครับ ครับ พลตำรวจเอกด็อกเตอร์กำนันผู้ใหญ่บ้านอบต
เอาเชิญครับเชิญครับ
โอ้
นะครับ เอกหนองคู
มาหลายตำแหน่งแท้เนาะ
นี่บัตร
โอ้ มาจับแต่ส่งเหลียงอะ โอ้ ผู้ซอย
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทั่วประเทศทั่วโลก พี่น้องที่มา บ้านใกล้ชิดติดกัน ตอนนี้ก็ ทราบว่ารถติดไปหลายกิโลแล้วครับ เที่ยวที่แล้วบ่ได้มาครับติดธุระอยู่ทั้ง ต่างประเทศ พอดีไปอิสราเอลมา ก็เลยบ่ได้มาอยู่สองเที่ยว ไอออกจากอิสราเอลกับเขากัมพูชากำลังออกมาเมื่อวาน
โอ๊ย
มื้อนี้ดีใจหลายครับพี่น้องเขามาเบิ่ง ตอนนี้เท่าไหร่ล่ะสอง สองหมื่นแปดครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอน มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องได้มีความสุขมื้อนี้ชุดชุดใหญ่อีหลีครับมื้อนี้ แบบ สุดยอดทีมงานนักแสดงมากหน้าหลายตาครับจ้างมาแพงมื้อนี้ครับ แต่ไปมีเรื่องมีเล่านี่สิเสียค่าหมอลำประมาณห้าแสนครับครับ หมอลำจ้างมาแพง ขอให้พี่น้องอยู่นำกันจนฮอด เตยล่าวินาทีสุดท้ายครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนครับ
บ่ว่าหยังจักแนวเลยบ่
ยังไงต่อล่ะ โอ้วันนี้มีอันตำรวจมา คอยเป็นไอ้ บริการ
มาจากศรีมหาโพธิ์เนี่ย
ก่อนอื่นก็ สิขอเปิดทำการแสดง ครับจากนี้เป็นต้นไปก็ขอให้พี่น้องได้มีความสุขความม่วนความบันเทิงครับ มวลมวลและมวลมวลครับ
สวดสวดพี่น้องสวดสว
สวดสว ด
ด โอ้เดี๋ยวให้ให้เย็น
ฮะ
ให้เจ้าภาพเขา
เพิ่นจะร้องเพลงบ่
ลองเพลง
เออเออเอา
ฝากพี่ตอนน้องจากคนนั้นเพลงเอาอาจารย์แม็กกี้จวด
เพลงยังล่ะ
เอาบุหรี่
ใส่ละแดนเซอร์ บุรีพ้นออกแล้ว ลมทางก็เลือนหาย เสียดายเด้ความรักอยากสูบเอาคืนใด หายไปเลือนไปจอย ไปวอยวอยบ่ได้กิน เปรียบคือความหักสิ้น บ่ขึ้นโค้งดอกไว้หลัง นั่งสูบแล้วสูบเล่าอย่ามวนเก่าเกือบจำมือ สั่งมาคือความรัก เปรียบใสยา ดอกมวน นั้น เอาแดนเซอร์ เวลาแดนเซอร์มาเลย เมื่อเจอปัญหาหมดปัญญานั่งอุราวันไหว พายุหัวใจอันที่สมเหลือที่ หมดหวังนั่งดู บุหรี่ทั้งคนไม่มีดวงกระจิตกระใจ แทบลืมหายใจ เพราะคนยากคนที่จากคงไม่รู้ทำแค่ไหน สิ่งผมรักแย่งของผมไปจะทำไม สงสารใครเลยเถิดน้อ อันบุหรี่ลอยเลือนเหมือนความรัก คิดไว้นักเมื่อเราจุดไฟเผาผลาญควันไฟรักร้อนอยู่ก็ไม่นานรักหวานหวานก็มาขมเพราะเป็นช่วง มาถึงช่วงถึงความป่าชัยได้คือพอกับเก่ามาถึงช่วงถึงความป่าชัยได้คือพอกับเก่าคือหลายเทื่อและเก่าทำให้เสียใจคำที่ว่าสูบบุหรี่เป็นนิดติดนิสัยมานานคอยจากเศร้าหลายครั้งฉันผิดหวังกับผู้หญิงคนนี้เคยสูบยาดีๆก็สิเบื่อสินายความรักหายจากแล้วยาก็ต้องปล่อยไหล ตั้งใจสุดท้ายแต่สิ่งที่หมายก็ยังมาไกลห่างคิดไปปวดหัวใจไม่ สางต้องมาแยกทางนับภาษา อะไร ควันบุหรี่เป็นพิษ ยาเสพติด กลายเป็นไอ ยาเป็นมาร ผ่านหัวใจ เจ้าจงไป อ้อม คนบุหรี่วันสุดท้ายพอทิ้งไป ตัดปัญหา แฟนเลิกเรา เราเลิกยา เมื่อแฟนลาเหมือนควัน จาง คือคนละมันเหลือเพียงลาคือคนละมันเหลือเพียงลางใจล้นล้างคือทอดคนคนละบุรีบนคนเหลือคนน้อยๆใจคอยแหงพะวงนั่ง สวงนอกคนหลังเหลือความหลังมาแทงใจเอาไว้ มาคือควันไฟ ที่จางแล้ว
สวดสวดพี่น้องโอ้
ปา
ย
ดเสียงคุณพ่อเจ้าภาพนี่
เจ้าภาพจังไหน เจ้าภาพจังไหนคือหมักมวนตายแม่มันแถวอุ้ยสุดยอดอีหลี
ครับเดี๋ยวพบกับ มวลมวลช่วงต่อไปครับ
เวทีใหญ่บอพอเจ้าภาพเวทีใหญ่บอ
สุดยอดครับวันนี้อลังการครับ
สุดยอดเนาะ จ้างอีกเด้อ สองงานประทับใจได้สองงานก่อนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายทีเดียวครับ
อ่าเดี๋ยวใจที่เดียว
โอ้ทีเดียว
จ่ายทีเดียวเลย
อ่ะเชิญพอเจ้าภาพไปกินบัตรแฟนก่อน
ครับครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเสียแดงๆนี่เถียงกันเสียวซาเลยมันเหมือนไผ่สิเนี่ย
เออ
เอารายงานตัวเนี่ย
อ่าอ่า
มาจากเมืองจริงครับ
เมืองอะไรอ่ะ
เป็น เป็นเป็นบริการครับบริการพ่อเจ้าภาพครับ
เอาไปเมืองยายกากวะ
แม่ครับเป็นบริการพ่อเจ้าภาพครับ
หน้าเหมือน หน้าเหมือนคงจริงเนาะ
แม่ครับเป็นคนเจียงครับ
จริง
เป็นคนเจียง
คงเจียม
คนเจียงครับ คนเจียง
นน นนนี่พูดสิ
โอ้ยข่อยเมียจะไปพักซะ อันนี้ขอบคุณครับ ตำรวจเพี้ยวตำรวจเพี้ยวพี่น้องเพิ่นเถียงกันแม่นพออาชิตะบ่แม่นไผบ่เต็มอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว ช่วงนี้ตำรวจเป็นบ่าหลายเนาะ
เออ
ย้อนว่ายังเมียจมดู เอาพี่น้องครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับณช่วงเวลาต่อจากนี้ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่านพบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
ครับ ครับ
ศิลปะพื้นบ้านอีสานบ้านเฮา อย่าลืมเด้อพี่น้องปองปายจุผู้ทุกคน ไปอยู่เมืองนอกเมืองหน้า ร่ำรวยแล้วก็อย่าลืมถิ่นฐานอีสานบ้านเฮา หมกฮวกป่นปลาแซ่บแซ่บ ไปว่าเมืองอีสานเฉาเศร้าเศร้าอย่าเฝ้าว่า ยายสิจูงแขนมาเบิ่งเด้อน้ำท่วมแล้วน้ำท่วมแล้ว เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ ศิลปะภาคพื้น ทีมงานมุนอุ้ยปุยข สืบสาน จันโลกไว้ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไปดนดน ขอบคุณนางล่ำ มาจากภาษาเก่า ภาษาใหม่เนี่ยสะสมกันไป โอ้ยจะพวงงามงาม
อะไรต่อ
ขอบคุณ สองหมื่นแปดพัน คนเบิงอยู่ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฝ้ามาเฝ้ามานี่เป็นการเริ่มต้น เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ ปุ้ย ลูกสาวหลาอีนั่นคือเฮ็ดงามแท้นอ สวดสวัสดพี่น้อง ให้กำลังใจลูกหลาน ไปเข้าคอกลูกบัดนี้ ว่าท่านมีผัวจ้าคน เออ ผัวผู้ชายนั่น
เป็นยังไงครับพี่น้องอันนี้ขนาดโชว์แรก
โซ่แรกพี่น้องเอ้ย
นะครับ
ต่อไป นำเสนอเลยพระเอกน้อย